ก่อนที่จะเริ่มรีวิวฝากกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราเพื่อรับชมข่าวสารรีวิวรถใหม่และเทคนิคยานยนต์ที่น่าสนใจเรามาดูกันว่า 2025 Ford Everest Titanium รุ่นใหม่นี้มีอะไรโดดเด่นบ้างรถ SUV ขนาดใหญ่ที่ครองใจสายลุยและครอบครัวทั่วโลกกลับมาอีกครั้งในปี 2025 ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทรงพลังมากขึ้น ภายนอกของ Everest Titanium โดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้า Matrix LED ที่ให้ความสว่างและความปลอดภัยเหนือระดับ กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูบึกบึน ผสมผสานความหรูหราและความแข็งแรงได้อย่างลงตัว ด้านข้างตัวถังใช้เส้นสายเฉียบคม ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วเพิ่มความดุดันสำหรับสีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉด ทั้งสีเงินสีดำสีขาวมุกและสีน้ำเงินเข้ม ห้องโดยสารของ Everest Titanium ปี 2025 ถูกยกระดับทั้งวัสดุและเทคโนโลยี ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ 7 ที่นั่งเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศเบาะแถว 2 พับได้ง่าย เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ หน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก B และ O ลำโพง 12 ตำแหน่งมอบประสบการณ์ความบันเทิงที่เหนือระดับ ภายในมีไฟ Ambient Light ปรับสีได้ตามต้องการมาตรวัดดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลชัดเจนทุกการขับขี่ ขุมพลังของ Everest Titanium 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร Bi-Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดการตอบสนองทันใจทั้งการขับในเมืองและทางไกล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมด Terrain Management System เลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Normal Eco Slippery Mud Root Sand และ Town พร้อมระบบช่วงล่างแบบ Watts Link Rear Suspension ให้ความนุ่มนวลและการทรงตัวมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบเบรกและระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จัดเต็มทั้ง ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันการลื่นไถลและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford Everest Titanium จัดเต็มด้วย Ford Company Pilot 360 ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะประกอบด้วย Adaptive Cruise Control ช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า Lane Keeping System ช่วยเตือนและควบคุมให้อยู่ในเลน Blind Spot Information System แจ้งเตือนจุดบอดรอบคัน Cross Traffic Alert ระบบเตือนเมื่อถอยหลังจากซองจอด ระบบตรวจจับคนเดินถนนและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้จอดรถได้อย่างมั่นใจ สำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสะดวก ระบบรีโมทสตาร์ทและ Ford Pass Connect ช่วยควบคุมและตรวจสอบข้อมูลรถผ่านสมาร์ทโฟน เมื่อทดลองขับ Everest Titanium รู้สึกได้ถึงพละกำลังและความนุ่มนวลที่ลงตัว อัตราเร่งดีแม้ตัวถังใหญ่พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำช่วงล่างเก็บแรงสั่นสะเทือนได้เยี่ยม การเก็บเสียงห้องโดยสารถือว่าเงียบมาก ระบบเกียร์ 10 สปีดเปลี่ยนจังหวะลื่นไหลไม่มีสะดุด อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงทำได้ประหยัดกว่าที่คาด โดยเฉลี่ยประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรในการขับขี่ทางไกล และประมาณ 9-10 กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองภายในกว้างขวางนั่งสบายทุกตำแหน่ง เบาะนั่งแถว 3 พับเรียบเพิ่มพื้นที่เก็บของได้หลากหลาย การควบคุมอุปกรณ์ต่างๆทำได้ง่ายจากหน้าจอกลางและปุ่มสั่งงานที่พวงมาลัย ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล Ford Everest Titanium 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์หรู เทคโนโลยีล้ำพละกำลังที่พร้อมลุยและความปลอดภัยที่จัดเต็มแม้ราคาจะสูงกว่ารุ่นปกติ แต่สิ่งที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสะดวกสบายและความอุ่นใจในการขับขี่ Ford Everest Titanium จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานครอบครัวและการเดินทางผจญภัยได้อย่างเต็มที่ ถ้าท่านสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากทดลองขับ สามารถติดต่อโชว์รูม Ford ใกล้บ้านได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตาม DK AutoGarage เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่เทคนิคดูแลรักษารถยนต์และข้อมูลยานยนต์ที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ